พี่น้องคนตัดยางน้ำตาจะไหลตัดแล้วก้นราดเม็ดพี่น้องเลยนี่ เลือกขี้ยางฮิต นี่แหละพี่น้อง พอคนแรงเราต้องแคบบำรุงให้ดี คนขี่มาปาราไว้ถ้าเดือนละครั้ง นั่นเลย สังเกตได้ดีว่า วันเนาะวันแจงดีไหมคนอีตกไหม ถ้าคนไม่ตก3 ชั่วโมงทาไปเลยครับผม ทาแล้วทิ้งไว้1 คืน ยางจะเกิดการ บำรุงและรักษา จุ่มแปลงปอมันมาด ทาเนื้อรองกรีด ยาง600หยดดำยาง600ธรรมดายาง251ยาง3,100ยาง สายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ เป็นยางพาราทาเนื้อรองกรีด3 นิ้วครับผม หรือว่าถ้าเป็นการเปิดกรีดไหมเราก็ทาชิดๆกับรองกรีดได้ครับผม